เบลล่า ราณีโพสต์แฉเจอ2พระเอกดังป่วนในโรงหนัง ถือว่าประสบความสำเร็จคุ้มค่าหายเหนื่อยเลยล่ะค่ะสำหรับฟีดแบ็กภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2 ที่เข้าโรงได้เพียง 3 วัน ก็กวาดรายได้ไปกว่า 134 ล้านบาท ซึ่งงานนี้นางเอกของเรื่องอย่างเบลล่า ราณีเจ้าของบท แม่หญิงเกสรก็ได้โพสต์ขอบคุณแฟนๆว่า ขอขอบพระคุณอเจ้าอใจของข้า วันนี้ข้าจะไปดูใหม่อีกรอบเช่นกันบุพเพ2และล่าสุดสาวเบลล่านั้นก็ได้ควงคุณแม่ไปดูหนังอีกรอบ พร้อมแคปชั่นว่าน้องเกสรมาดูบุพเพ2รอบที่ 2 เนื่องจากรอบสื่อโดนคุณธนวรรธน์ ป่วนชวนดูแต่ซีจีและคุณพาลิสก็ขำหน้าคนโน้นคนนี้ไปมา ไหนใครดูเกินรอบแล้วบ้างคะ ปล.บ้านนี้มีรอบ 3 4 5 ตามมาแน่ๆ หนังเขามีดีเทลให้เก็บเยอะ คริคริ ปล.2 รูป 3 แม่เป็นผู้สร้างหนังและผลิตฉันให้ออกมาเล่นเรื่องนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าคุณนี่ผู้มีส่วนร่วมทุกกิจกรรมบุพเพสันนิวาส 2และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ